เรื่องราวความน่ากลัวที่ผมจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้นะครับ มันเกิดขึ้นที่หอพักใกล้มหาลัยแห่งหนึ่งแถวแถวย่านอนุสาวรีย์ เอาเป็นว่าผมพูดแค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือที่ไหน ผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยน่ากลัวมากๆนะครับ อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังเรื่องนี้ให้ดีๆเรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่คุณซันได้ส่งเข้ามานะครับ เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเองเมื่อประมาณสัก9ปีที่แล้ว ถ้าย้อนกลับไปในตอนนั้นก็คือตอนนั้นตัวคุณซันเขายังเรียนอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งมหาลัยแห่งนี้มันก็อยู่ใกล้กับอนุสาวรีย์ชัย แต่ว่าผมจะบอกแบบนี้นะครับว่า เรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับมหาลัยทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่ามันเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งที่มันอยู่ใกล้กับมหาลัยเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะครับว่ามันคืออพาร์ตเมนต์อะไรอยู่ตั้งอยู่แถวไหน ถ้าย้อนกลับไปในสมัยนั้นก็คือตอนนั้นตัวคุณซันเนี่ยเขาเช่าหอพักอยู่กับเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งเพื่อนคนนี้ชื่อว่าบอยนะครับ คือโดยส่วนตัวแล้วตัวคุณซันกับบอยเนี่ยจะสนิทสนมกันมากๆเลยเพราะว่าเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมละ ก็เลยตัดสินใจเช่าหอพักแห่งนี้ด้วยกัน มันจะได้ลดค่าใช้จ่ายรายเดือนไปได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วด้วยความที่ว่าตอนนั้นตัวเจ้าบอยเองมันก็มีแฟนคนหนึ่ง ซึ่งแฟนสาวคนนี้ก็อายุรุ่นราวคราวเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเธอไม่ได้เรียนอยู่ในมหาลัยเดียวกันนะเธอจะเรียนอยู่อีกมหาลัยหนึ่งแต่ว่าผมไม่บอกกันแล้วกันนะครับว่ามันชื่อมหาลัยอะไร ด้วยความที่ว่าตัวเจ้าบอยคบหาดูใจกับแฟนสาวที่เรียนกันคนละที่เนี่ย มันก็เลยทำให้ทั้งสองคนไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ นานๆครั้งตัวฝ่ายหญิงก็จะมาหาเจ้าบอยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้บ้างหรือไม่ก็เป็นตัวบอยเองนี่แหละที่ไปหาฝ่ายหญิงที่หอพักของเธอบ้าง แต่ทุกครั้งที่ตัวผู้หญิงจะมาหาบอยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ย ตัวบอยเองมันก็จะบอกกับคุณซันว่า เฮ้ยซันมึงเอาตังค์ไป200ไปนั่งดื่มเหล้าดื่มเบียร์ข้างนอกไปสักพักนึงแล้วเดี๋ยวมึงค่อยกลับ คือทุกครั้งที่ตัวผู้หญิงจะมาที่อพาร์ตเมนต์เนี่ยมาหาเจ้าบอยที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้เนี่ย บอยมันก็จะทำแบบเนี้ยทุกครั้งเลยก็คือจะให้เงินคุณซันออกไปหาอะไรกินข้างนอก ซึ่งคุณซันเขาก็รู้ตัวนะครับว่าตัวเจ้าบอยเองเนี่ยก็อยากจะใช้ชีวิตส่วนตัวอยู่กับแฟนสองคน อาจจะมีการกระหนุ่งกระหนิงกันทำกิจกรรมอะไรตามภาษาวัยรุ่นทั่วไปนะครับ และภายในวันที่มันเกิดเรื่องเนี่ยก็คือ เย็นวันนั้นหลังเลิกเรียนไอ้เจ้าบอยมันก็บอกกับคุณซันว่า เฮ้ยซันเดี๋ยววันนี้แฟนกูจะมาหานะ ซึ่งคุณซันเขาก็บอกว่าเออโอเคได้ ตกเย็นวันนั้นมาตัวคุณซันกับไอ้เจ้าบอยเนี่ยก็รู้กันแล้วว่า เดี๋ยวคุณซันเนี่ยจะต้องออกไปนั่งหาอะไรดื่มนั่งหาอะไรกินข้างนอกรอเพื่อนเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา ภายในเย็นวันนั้นเองเวลาประมาณสัก6 โมงกว่าๆเนี่ย ตัวคุณซันเขาก็เจอแฟนของบอยเหมือนกันนะ ตอนนั้นบอยมันก็บอกว่า ไอ้ซันมึงจะติดรถกูไปข้างนอกหรือเปล่ามึงจะไปลงตรงไหนมึงก็บอกกูก็แล้วกัน คุณซันเขาก็เลยถามว่าเอ้าแล้วมึงจะออกไปไหนอ่ะ ไอ้เจ้าบอยก็บอกกูว่ากูจะไปหาอะไรกินข้างนอกแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวกูจะกลับเข้ามา ในตอนนั้นเองตัวคุณซันก็ติดรถไอ้เจ้าบอยเนี่ยออกไปข้างนอก แล้วก็บอกว่า เนี่ยงั้นเดี๋ยวมึงจอดตรงร้านนี้แหละ ซึ่งไอ้ร้านที่ว่าเนี่ยมันก็เป็นร้านประจำที่คุณซันเขาชอบมานั่งดื่มเบียร์อยู่เป็นประจำตลอดอยู่แล้วนะครับซึ่งร้านแห่งเนี้ยมันก็ไม่ได้ไกลจากตัวอพาร์ตเมนต์สักเท่าไหร่ ในตอนนั้นเองตัวคุณซันก็นั่งดื่มกินเบียร์คนเดียวอยู่อย่างเงี้ยไปสักพักใหญ่ๆเลยนะ น่าจะดื่มไปได้ประมาณสัก 2-3 ขวดแล้วล่ะ ทีนี้พอหมดขวดที่3เนี่ย คุณซันเขาก็เริ่มรู้สึกกลุ่มๆเมาๆตึงๆละ พอยกนาฬิกาขึ้นมาดูปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็ 3 ทุ่มแล้วนะ ซึ่งมันก็ผ่านไป3ชั่วโมงละ คุณซันเขาก็เลยคิดว่า ไอ้เจ้าบอยเนี่ยมันน่าจะเสร็จธุระอะไรของมันแล้วล่ะเพราะว่าตัวคุณซันเองเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกไม่ไหวละรู้สึกทั้งเมาทั้งง่วงอยากจะกลับไปนอน ในตอนนั้นคุณซันก็เลยเรียกวินมอเตอร์ไซค์กลับไปที่หอพัก พอเดินกลับขึ้นไปบนห้องเนี่ยคุณซันเขาก็เคาะประตูเพื่อเป็นมารยาทนะครับเผื่อว่าตัวไอ้เจ้าบอยเองมันก็ยังอยู่กับแฟนอยู่ทำอะไรยังไม่เสร็จหรือเปล่าหรือว่ากำลังแต่งเนื้อแต่งตัวอยู่ คุณซันเขาก็เคาะประตูเพื่อเป็นสัญญาณบอกว่าเฮ้ยกูกลับมาแล้วนะ แต่ปรากฏว่าพอคุณซันเคาะประตูอยู่สักพักหนึ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เงียบเลยนะ ไม่มีวี่แววว่าจะมีใครตอบกลับมาแต่อย่างใดหรือว่าไม่มีใครเดินออกมาเปิดประตูเลยด้วยซ้ำในตอนนั้นเองตัวคุณซันก็เลยตะโกนออกไปว่า เฮ้ยเปิดประตูให้กูหน่อยกูง่วงแล้วอยากจะเข้าไปนอนเสร็จธุระหรือยัง แต่ปรากฏว่า ทุกอย่างก็เงียบ คุณซันเขาก็เลยตะโกนขึ้นมาอีกว่า ถ้ามึงไม่เปิดอ่ะงั้นกูไขประตูเข้าไปแล้วนะ ปรากฏว่าพอคุณซันไขประตูห้องเข้ามาเนี่ย สิ่งที่เขาเห็นอยู่ในห้องตอนนั้นก็คือ มันมีแต่ความว่างเปล่าอ่ะ ไม่มีวี่แววของสองคนนั้นเลย ไฟในห้องก็ปิด แอร์ก็ไม่ได้เปิดที่หลับที่นอนหมอนมุ้งผ้าห่มก็ยังคงพับอยู่เหมือนเดิม ในตอนนั้นเองตัวคุณซันเขาก็เลยคิดว่า เฮ้ย พวกมันสองคนออกไปซื้อของนานจังวะทำไมยังไม่กลับกันอีก หรือว่ามันแอบไปกินชาบูแอบไปกินปิ้งย่างกันหรือเปล่านานขนาดเนี้ยสงสัยจะเพลินละมั้งก็เลยยังไม่ได้กลับเข้าห้อง ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเองตัวคุณซันเขาก็ทั้งเมาทั้งไม่ได้สตินะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าในตอนนั้นน่ะในหัวเขาคิดอะไรอยู่ ซึ่งมันก็เป็นความคิดที่ไม่ดีนะครับ มันเป็นความคิดที่ทะลึ่งตึงตังสักนิดหนึ่ง คือในตอนนั้นตัวคุณซันเขาคิดว่า เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆละเพื่อนยังไม่กลับเข้าห้องเนี่ยตัวเขาก็อยากจะเล่นอะไรพิเรนสักนิดหนึ่ง คือตัวคุณซันเนี่ยเขาอยากจะแอบไปนอนอยู่ใต้เตียง เพื่อที่ว่าถ้าไอ้สองคนนั้นกลับเดินเข้าห้องมาแล้วเนี่ยแล้วขึ้นมาบนเตียงกำลังจะทำอะไรกันหนุ่งกันหนิงกันเนี่ย คุณซันเขาก็จะคลานออกมาจากเตียงแล้วก็ออกมาแห่ออกมาจ้าเอ๋อารมณ์เหมือนประมาณแกล้งเพื่อนอะไรประมาณนั้นนะครับ พอในหัวคนเมาคนไม่มีสติคิดได้แบบนั้นเนี่ย คุณซันเขาก็หัวเราะเยาะรอเลย เพราะรู้ว่าหน้าเจ้าบอยเนี่ยมันจะต้องตกใจจะต้องเซ็งแล้วก็ตลกกับเรื่องนี้แน่นอน พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บ คุณซันเขาก็ปิดประตูห้องแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทั้งแอร์ทั้งไฟก็ไม่ได้เปิดนะ ห้องมันเป็นยังไงก็อยู่ในสภาพนั้นเลย จากนั้นเขาก็ ทิ้งตัวลงนอนแล้วก็กระเสือกตัวเองเนี่ยมุดเข้าไปแอบอยู่ที่ใต้เตียง เพื่อที่ว่าจะรอไอ้เจ้าบอยกับแฟนเนี่ยเดินกลับเข้ามา คราวนี้พอหลังจากที่รอไปได้สักพักหนึ่งเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่าตัวคุณซันเองเขาก็ดื่มเหล้าดื่มเบียร์มา ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์มันก็เลยทำให้คุณซันเขารู้สึกอ่อนเพลีย พอร่างกายมันอยู่ในท่านอนอยู่ในท่าที่มันสบายๆเนี่ย คุณซันเขาก็เผลอหลับไป หลับไปตอนไหนไม่รู้นะแล้วก็หลับไปนานขนาดไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน คราวนี้สิ่งที่คุณซันเขารู้สึกต่อมาก็คือ อยู่ๆเนี่ยเขาได้ยินเสียงเหมือนมีคนไขประตูห้องเข้ามา แต่เสียงไขประตูอ่ะมันไม่ได้เสียงไขแชะเดียวเปิดนะ มันเป็นเสียงที่เหมือนคนไขพยายามไขอ่ะมันก็จะดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่แบบเนี้ย และเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดัง มันก็เลยทำให้คุณซันเขารู้สึกตัวแล้วก็สลึมสลือลืมตาตื่นขึ้นมา ในตอนนั้นเองตัวคุณซันเขาก็เริ่มรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาแล้วนะ ที่ว่าเอาแล้วเว้ยเพื่อนกลับเข้ามาละ จากนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นต่อมาก็คือ คุณซันเนี่ยเขาได้ยินคนเปิดประตูห้องเข้ามา ด้วยความที่ว่าภายในห้องมันก็มืดนะครับเพราะว่าไฟภายในห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้เปิดเอาไว้เลย พอมันมีคนเปิดประตูห้องเข้ามาเนี่ย แสงไฟจากโถงทางเดินข้างนอกมันก็สาดส่องเข้ามาในห้อง พอให้จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างภายในห้องลางๆบ้าง สิ่งที่คุณซันเขาเห็นในตอนนั้นก็คือเขาเห็นว่ามีเท้าของใครบางคนเนี่ยเดินเข้ามาในห้อง จากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเนี่ยคุยกันบางอย่าง แต่ว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยมันฟังไม่ได้ศัพท์นะว่าคุยอะไร ซึ่งอันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคุณซันเขาเมาจนจับใจความไม่ได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆเนี่ยคือมันมีบทสนทนาคุยกันแน่นอน สิ่งที่เห็นต่อมาก็คือคุณซันเขาเห็นว่ามีเท้าของใครบางคนเนี่ยนะ กำลังเดินมาที่เตียง แล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งบนเตียง ไอ้จังหวะที่ทิ้งตัวลงนั่งบนเตียงเนี่ยเตียงมันก็จะยวบลงใช่ไหมมันก็จะมีเสียงเหมือนเตียงยวบเตียงเอนอะไรประมาณนั้น ในตอนนั้นเองตัวคุณซันเขาก็ตื่นเต้นมากๆแล้ว แล้วก็ลุ้นในใจว่า เอาละ เดี๋ยวรอจังหวะที่มันเริ่มเข้าด้ายเข้าเข็มกันเนี่ยคุณซันเขาจะคลานออกมาแล้วก็จะออกมาแห่จะออกมาจ้าเอ๋เพื่อนนะครับ แต่แล้วอยู่ๆเนี่ย เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็กลับนิ่งเงียบไป ไม่มีเสียงพูดไม่มีบทสนทนาระหว่างไอ้เจ้าบอยกับแฟนมันเลย ซึ่งมันเงียบผิดปกติจริงๆในตอนนั้นเองเตียงมันก็ไม่มีการสั่นไม่มีการยวบทั้งนั้นเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเงียบนิ่งสนิท เงียบจนตัวคุณซันเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแปลกใจแล้ว แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยในหัวคุณซันเขาก็ผุดความคิดขึ้นมาได้อย่างหนึ่งว่า เฮ้ย ถ้าไอ้บอยมันกลับเข้ามาจริงๆเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เปิดไฟห้องอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณซันเขาได้ยินเสียงเหมือนคนน่ะเดินคุยกันเข้ามา แต่ทำไมเขาเห็นแค่ขาของใครผู้ชายเนี่ยเดินมาที่เตียงคนเดียวแต่ขาของผู้หญิงที่เป็นแฟนบอยเนี่ยทำไมเขาไม่เห็น พอคิดได้แบบนั้นปุ๊บคุณซันเขาก็แปลกใจตกใจแล้วนะเริ่มกลัวแล้ว ก็เลยตัดสินใจคลานออกมาจากใต้เตียงเพื่อที่จะมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นในตอนนั้นก็คือ พอมองไปที่เตียงเนี่ย มันมีแต่ความว่างเปล่า ในห้องก็ไม่มีใครเลยนะแม้แต่คนเดียว พอมองไปรอบๆห้องเนี่ยมันก็มีแต่ความมืดทั้งนั้นเลย คุณซันเขาก็เลยตะโกนบอกว่า บอย บอย มึงกลับมายังอ่ะ แต่ก็นั่นแหละครับ ไร้วี่แววว่าจะมีใครตอบกลับมา พอเหตุการณ์ทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เนี่ยคุณซันเขาก็ขนลุกวูบขึ้นมาทั้งตัวเลย จากนั้นสิ่งที่เขาทำก็คือรีบวิ่งออกจากห้อง วิ่งลงไปข้างล่างก่อนไปที่ล็อบบี้ ทั้งที่ว่าตอนนั้นเองตัวเขาก็ทั้งเมาทั้งง่วงนะ แต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยมันไม่รู้สึกอะไรแล้วมันรู้สึกกลัวมากกว่า ในตอนนั้นเองตัวคุณซันเขาก็กดโทรศัพท์โทรไปหาเจ้าบอยเนี่ยหลายสายเลยนะ แต่ว่าโทรไปเท่าไหร่ก็ไอ้เจ้าบอยก็ไม่รับตลอดเลย ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าทุกครั้งเวลาบอยอยู่กับแฟนเนี่ยมันจะเปิดโหมดห้ามรบกวนเอาไว้ก็คือเหมือนกับว่ามันปิดเสียงหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ และแน่นอนว่าตัวคุณซันเขาก็ไม่กล้าที่จะขึ้นมานอนบนห้องคนเดียวแน่นอนอยู่แล้วอะ ในตอนนั้นเองเขาก็เลยไปนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ที่ล็อบบี้ข้างล่าง ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีโซฟาอยู่ตัวหนึ่งคุณซันเขาก็ไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่ตรงนั้นน่ะยันเช้าเลย ปรากฏว่าช่วงสายๆประมาณสัก 9 โมง 10 โมงเนี่ย คุณซันเขาก็เห็นว่าเจ้าบอยเดินเข้ามาในอพาร์ตเมนต์คนเดียว คุณซันเขาก็รีบตะโกนเลยนะว่า เฮ้ยไอ้บอย มึงไปไหนมาเมื่อคืนมึงได้กลับเข้าห้องหรือเปล่า ทั้งสีหน้าท่าทางน้ำเสียงของคุณซันที่ถามบอยไปแบบนั้นน่ะ มันเป็นน้ำเสียงที่ดูตกใจดูแตกตื่นนะครับ ในตอนนั้นเองหน้าเจ้าบอยก็ทำสีหน้างงๆว่า อะไรของมึงทำไมมึงตกใจอะไรของมึงไม่เข้าใจ แต่ว่าสิ่งที่บอยตอบกลับมาในตอนนั้นก็คือบอกว่า เปล่าเมื่อคืนกูไม่ได้เข้ามาตอนที่กูไปส่งมึงอ่ะกูก็แวะออกไปหาอะไรกินกับแฟนกู แต่ว่าแฟนกูบอกว่าวันเนี้ยเมดไม่อยู่ห้องนะเมื่อคืนกูก็เลยไปนอนกับแฟนที่ห้องน้องเขา พอคุณซันเขาได้ยินแบบนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งตอกย้ำเข้าไปใหญ่เลยนะว่า เฮ้ย แล้วไอ้สิ่งที่เราเจอมาเมื่อคืนน่ะมันคืออะไรกันแน่วะ ในตอนนั้นไอ้เจ้าบอยก็ทำหน้างงนะครับมันก็ถามกลับมาว่า ทำไมมึงมีอะไรหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนแหละว่าตัวคุณซันเขาก็ไม่สามารถที่จะบอกความจริงกับเพื่อนได้นะครับว่า ตัวเขาเองเนี่ยเล่นพิเรนอะไร ก็คือไปแอบนอนอยู่ใต้เตียงเพื่อที่ว่าจะหวังสนุกแกล้งเพื่อน เขาก็เลยไม่กล้าที่จะบอกความจริงไปตรงๆ ในตอนนั้นเขาก็เลยปฏิเสธไปว่า อ๋อเปล่าไม่มีอะไรกูแค่ถามมึงดูเฉยๆและที่มากไปกว่านั้นก็คือคุณซันเนี่ยเขาไม่กล้าที่จะเล่าเรื่องนี้ให้กับบอยฟังเด็ดขาดเลยนะว่า เมื่อคืนนี้เขาเจออะไรมา เพราะว่าตัวไอ้เจ้าบอยเองเนี่ยมันเป็นคนที่กลัวเรื่องอะไรแบบนี้มากๆอยู่แล้ว คือถ้าคุณซันเล่าเรื่องนี้ไปปุ๊บแล้วไอ้เจ้าบอยมันกลัวเนี่ยมันก็จะหนีออกไปอยู่ที่อื่น มันก็จะทำให้คุณซันเนี่ยเขาจะต้องอยู่ห้องนี้คนเดียวต้องจ่ายค่าห้องคนเดียว มันยิ่งทำให้คุณซันเขารู้สึกแย่ไปกันใหญ่ คุณซันเขาเลยตัดสินใจไม่บอกเรื่องนี้กับบอย ภายในวันนั้นเองเนี่ยคุณซันเขาก็ชวนไอ้เจ้าบอยว่า เฮ้ยบอย วันนี้มึงว่างเปล่ามึงมีเรียนหรือเปล่าวันเนี้ย ซึ่งวันนั้นมันก็ตรงกับที่ทั้งคู่เนี่ยมีเรียนคาบบ่ายพอดีนะครับไอ้เจ้าบอยก็บอกว่า ว่างกูมีเรียนช่วงบ่ายสองมีอะไรหรือเปล่า คุณซันเขาก็เลยชวนเพื่อนเนี่ยไปทำบุญที่วัด ซึ่งในตอนนั้นเองหน้าเจ้าบอยก็แปลกใจนะว่า อะไรของมึงวะร้อยวันพันปีไม่เคยชวนกูไปวัดเลยทำไมวันนี้ถึงมาชวนไม่เข้าใจ แต่ไหนๆก็ไหนๆครับด้วยความที่ว่าเพื่อนชวนกันไปทำบุญเนี่ยมันก็ดี คุณบอยก็เลยไปทำบุญกับคุณซันเนี่ยเป็นเพื่อนกันที่วัด ตอนนั้นเองตัวคุณซันก็ทำสังฆทานชุดใหญ่เลย อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับสิ่งลี้ลับที่เขาเจอมาเมื่อคืน ซึ่งมันก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาเจออะไร แต่ก็คิดว่าทำบุญให้เนี่ยแล้วก็คิดว่าส่วนบุญส่วนกุศลเนี่ย น่าจะไปถึงสิ่งพวกนั้นได้ และหลังจากที่คุณซันเขาทำบุญกลับมาแล้วเนี่ย เขาก็ยังคงระแวงอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ตราบใดที่เมดไม่อยู่คือตราบใดที่บอยไม่อยู่ห้องเนี่ย เขาก็ไม่ได้กล้าที่จะอยู่ห้องเหมือนกัน แต่ว่าพอหลังจากนั้นพอวันเวลามันล่วงเลยผ่านไปประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เนี่ย เหตุการณ์ทุกอย่างมันก็เริ่มปกติแล้วเริ่มไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้คุณซันเขารู้สึกโล่งใจขึ้นมา แล้วก็รู้สึกว่า เรื่องทุกอย่างเนี่ยมันน่าจะจบแล้วล่ะ แล้วหลังจากนั้นมามันก็ไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจริงๆแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในวันนั้นในสิ่งที่คุณซันเขาเจอมาเนี่ย คุณซันเขาก็ยังแปลกใจมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะว่า สิ่งที่เขาเจอมาเนี่ยมันคืออะไร เขาไปหาคำตอบจากไหนก็ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้เลยว่ามันคืออะไรกันแน่แล้วห้องนั้นน่ะมันมีอะไรหรือเปล่า ไปถามพนักงานไปถามรปภ.หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ย ก็ไม่มีใครให้คำตอบมาเลยว่า ห้องนั้นน่ะมันมีอะไร จนกระทั่งคุณซันเขาได้ไปถามกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งผู้ใหญ่ท่านนี้เขาก็ให้คำตอบมาว่า ไอ้การที่เราไปนอนใต้เตียงเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับว่ามันเป็นประตูเชื่อมต่อโลกวิญญาณอีกมิติหนึ่งก็เป็นได้นะ มันก็เลยอาจจะทำให้เราเห็นสิ่งพวกนี้ได้ไม่มากก็น้อย ซึ่งอันนี้คุณซันเขาก็ยังไม่มั่นใจในตัวเองเหมือนกันนะว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่ท่านนี้แกพูดมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างที่แกพูดมาจริงๆหรือเปล่าเพราะว่ามันก็ยังไม่มีอะไรเป็นบทพิสูจน์ได้นะครับว่าการที่เราไปนอนใต้เตียงแล้วเราจะทำให้เห็นผีเห็นวิญญาณ เหมือนกับว่าเรามองลอดใต้วางขาหรือว่า เอาขี้ธูปมาป้ายตาอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นความเชื่อลักษณะนั้นไป ซึ่งคุณซันเขาก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งถ้าจะคิดไปในแง่ดีแล้วก็อุ่นใจนี่ก็คือ ภายในคืนนั้นเองเนี่ยอย่างที่เรารู้ๆกันนะครับว่าคุณซันเขาก็อยู่ในอาการมึนเมา มันอาจจะเห็นภาพหลอนไปเองก็ได้นึกคิดจินตนาการไปเองก็ได้ คือถ้ามองในมุมเนี้ยมันก็จะรู้สึกปลอบใจตัวเองไปได้ระดับหนึ่งไม่มากก็น้อยเหมือนกัน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับ ที่คุณซันเขาได้ไปเจอมา ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใกล้กับมหาลัยย่านอนุสาวรีย์ชัย แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์คล้ายๆกับคุณซันนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันหน่อย ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันมีอยู่จริงๆหรือเปล่า ไอการที่เราไปนอนใต้เตียงแล้วเหมือนกับว่ามันเชื่อมสู่ประตูโลกวิญญาณเนี่ย เคยได้ยินกันมาบ้างหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองผมไม่เคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีทฤษฎีน่าสนใจเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็แชร์บอกกันได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบเรื่องราวที่น่ากลัวแบบนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหลอนสเปเชียลกันไว้ให้สักนิดนึงนะครับ ไว้พบกันใหม่ในค่ำคืนหน้าว่าผมจะนำเรื่องราวของใครมาเล่าให้ฟังกันอีก สำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านเลยนะครับ